พาชมตลาดนะครับอันนี้ แทมตลาดเล็กๆนะครับเป็นตลาดนัดนะครับ อยู่ใน ตำบลขะยูง อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย ยามย่ำยามเย็นนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปชมครับ โอ้นี่ขนมครก ร้านเจ้านี้อร่อยนะครับ ขายอยู่ที่วัดประชานิมิตรก็ขายนะครับตรงนี้ นี่ก็มาขายตลาดนัด มีข้าวแกง
จ้าผักสดจากสวนจ้า
นี่ขายผักนะครับ มัดละ10 บาท อาหารอีสานนะครับ นี่ยังครับนี่ แว่กระปูครับแว่กระปูครับแกงหอย ปน โอ้ ก็จะแสบเลย ตัวนี้หมกปลาซิว อาหารบ้านๆนะครับ ปลาหมึกย่างลูกชิ้น ปลาทู ปลานิล คนละครึ่งนะครับที่นี่รับคนละครึ่งด้วยนะครับ ปลาส้ม น้ำเต้าหู้ ซาลาเปาปลาท่องโก โอ้ผัก กระเดาผักกระเดา นี่มิสเตอร์ซูชิ อาหารญี่ปุ่นนะครับที่นี่ ตลาดบ้านๆนะครับ มีโต๊ะ ให้นั่งทานด้วยนะครับถ้าใครจะนั่งทาน ปอเปี๊ยะครับขนม ไปเสี่ยงดวงนะครับเนี่ย โอ้ ตัวนี้นะครับ ดูน่าทานมากนะครับ ยังหนุ่มอยู่เลย พวกปลาทอด ไก่ทอด ครับ มีหม่าล่านะครับ มีหลายอย่าง ไม้ละ5 บาทเท่านั้น ขนม สแกน อาหารถุงก็มีนะครับ
ค่ะมีตำมียำดอกหอม10 บาท10
ตอนนี้
บาทค่ะ
ดอกหอมกำลังออก
ค่ะตำมียำก็มีนะคะอร่อยอร่อย
ครับ มีอาหารสดๆนะครับ พวงไข่ยักบาทครับเนี่ย
50ค่ะ
50 บาทสดๆเลยนะครับน่าทานมาก อันนี้ อาหารถุงนะครับ ซื้อไปกินได้เลยแกะปุ๊บกินปั๊บ ผักผลไม้ บ้านๆนะครับมี ครับส่วนมากก็จะเป็นอาหารถุงนะครับ
หาที่แม่หาที่ทุกอย่างหาที่ คนบ้านนั้นไป
ของหวาน โอ้โห
เขา50 บาท
พะโล้ก็มีนะครับ
ค่ะ ถ้าตลาดนี้ก็50แล้วค่ะ
50 บาทนะครับตลาดน้อยๆตลาดบ้านๆนะครับ
แม่เนื้อทั้งนั้น
ของไม่แพงนะครับ ซื้อกินได้เลยนะครับ ทางซ้ายมือเนี่ยจะออกไปอบต.ขยูงนะครับไปศรีสะเกษขวามือนี่ไปอุทุมพรพิสัยนะครับ ไปดูมีโต๊ะมีอะไรให้นั่งด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ นี่ ดูนะครับเขาเรียกว่าตลาดนัด สวรรค์บ้านนานะครับ ตลาดนัดสวรรค์บ้านนา นี่นะครับประมาณนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงต่ายก็พามา เที่ยวมาชมนะครับตลาดนัดเล็กๆบ้านๆนะครับคลิปหน้าพากินพาเที่ยวพาไปชมไปเดินตลาดที่ไหนก็คอยติดตามนะครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ <laughs>